คะทำอะไร
กัญชาถูกกฎหมายไง
อ๋อ
แล้วทุกวันนี้พ่อแม่พี่น้องที่ทำไร่ทำสวนอยู่เนี่ยทำงานกันได้เพราะใคร
เพราะใครคะ
เพราะพรรคผมรัฐบาลผม
ทำอะไรนะ
ใบกระท่อมเสรี
อืม
ถูกไหมคุณป้าถูกไหม
อ่า
ใช่ไหม อีก2 ปีเนี่ยถ้าเกิดเลือกผมเข้าไปเนี่ยผมจะบอกเลยผมจะสร้างทุกอย่างให้ดีเลยบัตรคนจนมีแล้วปีต่อไปถ้าเกิดผมเป็นนายกผมจะทำบัตรใหม่อีกใบ
บัตรอะไรบัตรอะไรนะ
บัตรขอทาน
อืมแล้วไม่ต้องทำมาหากินกันแล้วเรา
โครงการเก่าๆได้เลี้ยงกันหรือเปล่าโครงการเก่าๆว่า
โครงการอ๋อโครงการอะไรคะเนี่ย
เลี้ยงไก่ไง
อ๋อไอ้บ้านเราสองตัวนะคะ
ได้เลี้ยงไหมคุณป้าได้เลี้ยงไหม
ได้เลี้ยงไหมคะไม่ได้เลี้ยง
ไม่ได้เลี้ยง นี่ผมเลี้ยง
เลี้ยงด้วยเหรอคะ
เอามาด้วย
เลี้ยงเอาไก่มาด้วยอีก
เอามา
โอ้ เดี๋ยวนะ
อะไร
อันนี้ไก่สายพันธุ์อะไรคะเนี่ย
สายพันธุ์ใหม่
พันธุ์
เหลืองมาเลย
มีชื่อพันธุ์มาด้วยเป็นไงฮะ
รู้จักนายแอดคาราบาวกันไหม
รู้จักไหม
ผมนัดตีไก่กับแอดคาราบาวมา
อ่ะ
หวังรางวัลว่า30 ล้าน
อ่ะ
กำหนด3 ยก
อ่ะ
ไก่ผมลงไปยกแรกเท่านั้นเอง
ชนะเลย
แดกไก่นายแอดไปแล้ว ทุกวันนี้นายแอดโทรหาผมเช้ากลางวันเย็นก่อนนอน
กลัว ชวนไปแก้มืออีกรอบ
จะยิงกระบาลผมนี่แหละ
เราสองคนแดกไก่เข้าไปอ่ะ
แต่ดีนะผมหักซิมทิ้งก่อนเลยโทรหาผมไม่ได้นะ
ไว้ตัวทัน
ฝากบอกพี่น้องที่นั่งอยู่บนมอเตอร์ไซค์นะมาใกล้ๆได้ไหมมองไม่เห็นหน้าเห็นตากันเลยนะ ทำไมกลัวอะไรผมมีอะไรถามผมมาได้นะ
เป็นคนอารมณ์ดี
ผมเป็น คนอารมณ์ดีอยู่แล้วนะไม่เชื่อใช่ไหมว่าผมเป็นคนอารมณ์ดี
ทำไมคะ
ไก่ไปขายเล่นกับลูก ผมเป็นคนอารมณ์ดี
เดี๋ยว
อะไร
มึงทำอะไรในวัดในวา
ผมเป็นคนอารมณ์ดีเขาพ่อแม่พี่น้องก็ไม่เชื่อผม จัดสักหลุมหนึ่งก่อนนะ
เป็นอะไรฮะ
กูร้องให้ไม่งามไส้
อีกสักทีนึงโชว์ให้มือเบสเขาดูหน่อยเดี๋ยว
มือเบสเหรอ
ก่อนที่มึงจะเล่นเนี่ยพวกมือเบสเล่นก่อนมึงอีก
เฮ้ยไม่จริงหรอก ดูชงมือเบสไม่เล่นหรอกกูว่ามือคีย์บอร์ดอะ
เนี่ยหายไหมหายไปเติมอีกแล้ว
ไปเติม
ค่ะ
โอ้ยงามไส้ นัดไม่เป็นนัดบอกว่าเล่นเสร็จแล้วเดี๋ยวไปดูดด้วยกันไอ้งามไส้หนีกูไปดูดก่อน
อีกสักทีโชว์คุณพี่เขาข้างไม่หน่อย
อีกสักทีเอาคนนี้คนที่นั่งไฟหำดีกว่า
ไปฮะ แฟนคลับเวง
แฟนคลับคุณเหรอมึงไหว้เขาซ้ำมึงรู้เปล่าเขาเป็นใคร
สวัสดีค่ะ
เจ้าของปั๊มนะมึง
ปั๊มน้ำมันเหรอคะ
ปั๊มม้าขายนี่แหละ
ตัวใครตัวมัน
ขออนุญาตสักทีนะ
เป็นอะไร
มาถึงรีบยำไปหน่อยการเยอะ เลยสลบ
แสบคอจ
เสลดเต็มคอเลย โอ้มีเด็กๆเยาวชนด้วยเหรอ
ค่ะ
ฝากบอกผู้ปกครองนะครับอันนี้เป็นอุปกรณ์การแสดงนะครับ
ค่ะ
เด็กๆเยาวชนเราควรเตือนเอาไว้
จำไว้นะลูกนะ
เราเป็นเด็กเป็นเล็ก
อย่าไปจำนะลูก
เราต้องดมกาวก่อนลูก
มันต้องดมนะ
ทำไมอ่ะ ไม่ดีเหรอ
ไม่ดีเดี๋ยวเด็กมันจำพูดดีๆนะ
เดี๋ยวเด็กมันจำเหรอ
เออ
เอาแบบมีสาระดีกว่าใครตอบถูกลุงมีรางวัลให้
ค่ะ
เป็นบัตรว่ายน้ำฟรีที่ฟาร์มจระเข้
ไปไหว้ก่อน มึงไปคนเดียว
เอาแบบมีสาระ
เออ
พยัญชนะภาษาไทยมีกี่ตัวใครรู้บ้างตอบมารับรางวัลไป ฮะ เอาไปแจกเด็กเหรอโอ้โหคุณน้ำนี่น้ำใจดีนะ
ค่ะ
หน้าตาสวยด้วย
อืม
แถมยังน้ำใจนี่ตูดอย่างกระดอกไม้เลย
สวย
บาน
เฮ้ย เดี๋ยวยังไม่ได้ค่าตัวนะ
อ๋อเหรอ
เออ
อ่ะใครตอบถูกมีรางวัลให้นี่คุณน้ำเอารางวัลมาให้พยัญชนะภาษาไทยมีกี่ตัวเดินมารับรางวัลตอบมา
หนูตอบถูกค่ะ
กูว่าไม่มีใครไม่มีเด็กไอ้น้องเสื้อเขียวน้องเสื้อเขียว ไอ้น้อง ไอ้น้องเสื้อเขียว
ไปหาแม่แล้ว
เอ้ยต้องให้เดือดร้อนให้กูเดินลงไปข้างล่างเนี่ย
ขอสามชาติ
มันยังไม่รู้ตัวนะเนี่ย
อยู่ไกลซะด้วย
มึงเดินหนีอีกเหรอ ไม่กูจะถึงไหมเนี่ย ไอ้หนู มันยังไม่รู้ตัวเว้ย หนู พยัญชนะภาษาไทยมีกี่ตัวรู้ไหมลูก
รู้
กี่ตัวลูก
สี่สี่
เฮ้ยเด็กที่นี่ฉลาดว่ะ
เออ
เอารางวัลเท่าไหร่ดีลูก ฮะ อยากกระซิบบอกเด็กที่ในมือมีไม่ถึง อยากได้กี่บาทลูก
2 บาท
2 บาท <laughs> เอาใครก็ได้ครับแลกเหรียญหน่อยฮะแลกเหรียญหน่อย โอ้เอเด็กคนนี้เอาไปลูกเอาไปเอาไปไม่ใช่เงินกูด้วยเอาไป ขอบคุณน้องน้ำนะครับให้เงินรางวัลเด็กนะครับ
ค่ะ
เอาไป100 บาทนะ ขอบคุณครับ มีแม่ไหม แม่ไหม
ไม่มี
ไม่มีแม่
มีพ่อไหมมีพ่อไหมถาม
มีพ่อไหม
แม่
แม่
พ่อเคยพาผู้หญิงเข้าบ้านไหม
ฮะ
พ่อเคยพาผู้หญิงเข้าบ้านไหม ผู้หญิงอ่ะ พ่อเคย โวยวายตอนกลางคืนกูว่าไม่สนใจกูแล้วใช่ไหม พอได้ตังค์แล้วไม่สนใจกูแล้ว อ่ะมีอีกหนึ่งรางวัลนะครับ
ค่ะ
กูจะถามอะไรดีวะ เด็กคนไหน มากับคุณย่า โอ้โหใกล้ตัวกูด้วย นี่คุณย่ามาคุณย่าลูกเหรอ มาคุณย่าอยู่กับย่าเหรอ อยู่คนสองคนเหรอ อ๋อ เอาไป ขอบคุณคุณน้ำด้วยนะครับเหลืออยู่ประมาณ80 บาทอ่ะขอบคุณครับ ขอบคุณน้องน้ำด้วยนะครับที่มอบรางวัลมาให้เด็กๆนะฮะ ก็เป็นซื้อค่าขนม กูจะเดินถึงตอนไหนเนี่ย นะฮะ พี่น้องประชาชนทุกคนนะยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยทีเดียวนะที่
ค่ะ
เดินทางมาคณะเสียสละเวลากันมายังไงก็อย่าลืมทำบุญนะตอนนี้เราจะสร้างกุฏิเรือนไทยนะฮะ
ค่ะ
ก็อย่าลืมช่วยกันร่วมด้วยช่วยกันยังขาดอีกนิดหน่อยเอง
ค่ะเท่าไหร่ฮะ
ขาดอีก 4,999,999 บาทครับ
ครับพยัญชนะภาษาไทยมีกี่ตัวนะฮะเมื่อกี้
พยัญชนะภาษาไทยมี 44 ตัวน้องคนนั้นก็ตอบถูก
ครับผม
แต่ใน 44 ตัวเนี่ยลุงชอบอยู่ตัวเดียว
ชอบตัวไหนฮะ
มอม้า
มอม้ามันยังไงฮะ
มอม้านั้นหายากต้องลำบากขับรถไปขนส่งจากแดนไกลชายแดนไทยเขตว่าแดงหาซื้อก็ยากยากจากส่วนมากของมันแพงมอม้าสีส้มแดงเอามาแบ่งใส่กองพลอยขาม้าไม่ใหญ่มากขาน่ารักเล็กนิดหน่อยมาแบ่งใส่ในฟอยใช้ไฟลอยเข้าไปลนชนะติดขาม้าชักสามขาชักสับสนใครเดือดอยากกังวลเราเป็นคนช่วยทำลายช่วยชาติขจัดหมาความจริงหน้าเชิดชูให้ตูดมาไม่น่าอายช่วยชาติไทยให้เจริญใช่โยใช่โยใช่โย ใครดูดม้ายกมือขึ้น
เฮ้ย ไปมองพี่เขาทำไม
ครับ ฮะ แจกอีกแล้วเหรอโอ้โหทำไมคุณเป็นคนใจบุญใจดีอย่างนี้อะคุณอะ เหรอโอ้โห แจกอีกแล้ว เอาแล้ววะ มีรางวัลมาอีกแล้วครับเด็กๆครับ ขอให้แต่เด็กๆนะเพราะว่าเป็นวันปีใหม่ไทยนะครับมอบให้แต่เด็กๆแล้วกันนะครับ
ครับ
ใครก็ เดี๋ยวคิดโจทย์ก่อนนะ
เดี๋ยวคิดก่อนฮะเดี๋ยวเล่นตลกก่อนนะ
ขอเล่นตลกก่อนนะเดี๋ยวขอคิดโจทย์ก่อนนะ
ครับ เดี๋ยวแจกให้นะฮะ
เดี๋ยวกูจะเก็บไปไหนดีวะ เขาก็ไม่ได้นับด้วยว่ามาเท่าไหร่ เก็บไหนดีวะ แยกกระเป๋าไว้ก่อน วันนี้มีผู้หญิงมาเยอะแยะภายในวัดนะครับพูดถึงผู้หญิงนี่ใจร้อน
ครับผม ใจร้อนยังไงท่าน
โอ้โหคบมาแค่2 ปีไม่รู้จะรีบแก่ไปไหน
ฮะเดี๋ยวค่ะท่าน
ทำไม
เขาเป็นสังขารฮะ
อ๋อสังขาร
ครับ
แต่คบสัก4 ปีลูกทั้งสองคนสิคุณเข้าลักษณะตำราผัวเบื่อ
ทำไมจ๊ะ เป็นยังไงตำราผัวเบื่อ
จู้จี้ขี้บนยกตนขึ้นข่มผัวรูปชั่วไม่น่าชมนมคอย
อ่า เออ
ท้องน้อยลาย
ฮะ
สะโพกผาย ตูดนี่อย่างกระดอกไม้
สวยเหรอฮะ
บางนะ
ไม่เอาตลกเอาจริงๆค่ะ
ไม่เอาตลก
อ่า
คุณพี่ผู้ชายที่นั่งไฟหำเนี่ยพี่เคยเจอไหมครับ
ทำไมทำไมจ๊ะ
แม่งลุกขึ้นมาโวยวายตอนกลางคืน
โวยวายอะไรฮะ
พี่จ๋าพี่จ๋าช่วยหนูด้วยหนูโดนผีอำ
ผีอำเหรอฮะ
ผีอำหาอะไรแม่งนอนทับนมตัวเอง
เดี๋ยวฮะ
ฮะ
นมอะไรจะยาวขนาดนั้นคุณจะบ้าเหรอฮะ
ยานไม่ยานพี่คิดดู
อ่ะ
จับแม่งนอนหงายนมไหลลงจักรแล้อะพี่
คุณคะ
ฮะ
คุณพูดอย่างนี้คุณนินทาเมียตัวเองหรือเปล่าฮะ
แต่มันดีอย่างหนึ่งนะพี่มันไม่เคยด่าเราเลย
มันก็เป็นคนดีนี่นะ
มันด่าแต่โคตรพ่อโคตรแม่ผมนั่นมัน
มึงรีบกลับไปเลิกเลย
เลิกไปแล้วทุกวันนี้สบายใจ
ทำไมฮะ
พูดได้เหรอในวัดอ่ะ
พูดไปเลย
น่าเกลียดนะ
พูดไปเถอะ
จับกระเจียวด้วยความเร็วสูง
อืม กระซิบค่ะ
พี่เคยทำไหมครับ <laughs> เอางี้ผมดูทรงพี่แล้วนะ พี่ต้องเจอสิ่งนี้แน่นอน
อะไรฮะ
ผมมีของศักดิ์สิทธิ์ของทางจังหวัดกาญจังหวัดนครปฐมมา
ครับ
เป็นยันของหลวงพ่อเปิ่นขี่เสือ
ฮะมีอีกเหรอฮะ
นี่มอบให้พี่เขา
ฮะ
พี่ทำกิจการอะไรนะเอายันผมเนี่ยไปแปะหน้าบ้านนะโอ้โหขายดิบขายดีเอาของผมไป
ครับ เฮ้ย เดี๋ยวฮะ
อะไร
ไหนฮะหลวงพ่อเปิ่นขี่เสือ
เนี่ยเสือ
แล้วหลวงพ่อไปไหนอะ
โอ้เขาก็จำวัดเองงามไส้
อะไรมาแต่เสือนะ
มาแต่เสือ สนใจไหมพี่
พี่เขาไม่ชอบหรอกทางเนี้ย
บูชาเพื่อสร้างกุฏิเรือนไทยผมปล่อยแค่ 4,909,900
คุณจะเอาไปสร้างกุฏิให้หลวงพ่อเลยเหรอ
กูกะทำบุญหมดเลยอะถ้ากูปล่อยยันตัวนี้ได้นะกูทำบุญหมดเลย
อ่ะ
กูอยากจะทำ พี่สนใจไหมครับ
พี่เขาไม่ใช่ทางนี้หรอก
ไม่ใช่ทางนี้เหรอ
อืม
ว้าแย่จัง เสียดายนี่ของแท้นะเนี่ยได้มาจากมือหลวงพ่อเลยเนี่ย ไม่เอาอีก อ่ะ ว่าจะได้ไม่สุภาพต้องขออภัยนะครับเล็กๆน้อยๆแล้วกันเดี๋ยวยังอยู่ด้วยกันนะครับสักช่วงหนึ่ง
ยาวๆฮะ
อ่ะแล้วก็เดี๋ยวยังเจอกับพี่บ่าววีนะฮะวันนี้มาเต็มวงเลย
ครับ ครับผม
นะครับแล้วก็ฝากอีกเรื่องหนึ่งนะครับฝากติดตามภาพยนตร์ด้วย27 เมษายนนี้นะครับผีฮาปนเฮกำกับโดยอาจารย์โน้ตเชิญยิ้มนะครับฝากไปติดตามในทุกโรงภาพยนตร์ด้วยนะครับผมทำการแสดงนะครับอยู่ฉากหนึ่งนะครับเวลาชมนะครับอย่ากระพริบตานะครับ ห้ามกระพริบตาเด็ดขาด
สนุกตื่นเต้นเร้าใจ
ผมออกฉากเดียวแล้วก็หายไปทั้งเรื่องเลย
ไม่ต้องพูด
<laughs>
โอ้
ไอ้ห่าเอ้ยมือคีย์บอร์ดไม่รอกูเลยจะไปดูดมาบุญด้านเริงยิ้มใหญ่เลย คนบ้าอะไรดูดไม่ชวนกันเลยอ่ะเล็กๆน้อยๆนะครับขอบคุณมากแล้วกันนะครับทุกๆท่านนะครับเดี๋ยวเจอกันต่อในทุกช่วงนะครับที่ผม
เดี๋ยวสนุกสนานกันยาวๆนะฮะ
ครับผมอ่ะช่วงนี้เป็นงานเพลงอะไรครับเพลงสนุกสนานใช่ไหม
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
จัดไปเลย
เดี๋ยวรอให้
เพราะว่านี่นางรำนี่มานั่งรอแล้วเนี่ยเดี๋ยวคุณ
นี่เขารำร้องแต่เพลงช้าแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยววงนี้อเวนี่เขาขาดมือกีตาร์ไหมครับ
ทำไมอะคะ
เนี่ยมารอออดิชั่นอยู่เนี่ย และ
ขอบ
ทำท่าทางเหมือนจะรอโซโล่ด้วยเนี่ย
อ่า
ไอ้ทิศ ขึ้นมาสักเพลงไหมวะ ฮะ ไม่เอา
ของพ่อกู
แล้วถือมาทำไมอะลูก ถือมาตีหัวกูอ้าวไอ้สัตว์ รอเล่นนะลูกรอเล่นนะ อยากฟังเพลงอะไรบอกนะอะไรจ๊ะ เดี๋ยวยังไม่แจกเงินเลย ยังไม่แจกเงินเลยเอ้าโจทย์นี้ยากสุดแล้ว คำถามนี้นะครับจะแจกเงินรางวัลนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเอาเวนิดนึงนะฮะเพราะลืมไปว่ามีตังค์มาคุกกะฮุบแล้วเนี่ยทำไมนึกออกได้ไง เด็กคนไหน ยากมากนะบอกว่าเลยว่าต้องใช้สมองเยอะนะ ผู้ปกครองห้ามบอกนะครับคำตอบ เด็กคนไหน ถือกีตาร์มารับเงินรางวัลครับ
โอ้โห ยากอ่ะ
กูบอกแล้วคำถามกูยากอยู่แล้วโอ้โถ กูบอกแล้วเป็นไงเป็นไงเงียบกันทั้งวัดเลย ฮะ เด็กไม่ใช่คนแก่
โอ้ยแรงแก่
ครับอยากได้เท่าไหร่ครับ
ได้
อันอย่างไง ลุงฟังออกวะเนี่ย เอากี่บาทลูกเอากี่บาทครับ ไม่เอาเอาอาอีกเดี๋ยวลุงตัดสินใจให้แล้วกันนะดูทรงแล้วตัวอ้วนอย่างนี้น่าจะกินเยอะ20 บาทพอไหมลูก มา
มึงแจกทั้งคืนจะแจกหมดปะเนี่ยวันเนี้ย มึงแจกทั้งคืนก็ไม่หมดมึงให้ไป 200 200 200ที่เหลือแบ่งให้กูไม่เป็นไร
ไม่หมด เอาไป100นะลูกนะ
ครับ
ขอบคุณน้องน้ำด้วยนะครับที่มอบเงินรางวัลมาให้ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ
เป็นเด็กดีนะครับแล้วเอาเงินนี้ไปทำบุญช่วยกุฏิด้วยนะ
มึงไม่ให้เงินกระเด็นไปไหนเลยเหรอ
เดี๋ยวไม่หมดต้องแจกนะฮะเพราะเงินมาถึงมือแล้วเดี๋ยวจะ
เดี๋ยวช่วงหน้าใช่ไหมคะ
ช่วงหน้า
มี
ได้ไหมน้ำช่วงหน้าเดี๋ยวขยันแจกไปเรื่อยนะ
ได้ไหม
เด็กรออยู่
จะแจกยังไงดีวะเนี่ย
เอางี้เด็กอะเด็กที่อยากได้ตังค์มารวมตัวตรงด้านหน้าไหมจะได้ง่ายๆ
เออ
มาเด็กคนไหนอยากได้ตังค์มารวมตัวกันเร็ว
มาเลย
นับหนึ่งถึงเช้า
เร็ว
มาเร็ว1 2 3โอ้ยสามถ้ามาแค่3คนเนี่ยบอกเลยว่าได้ไม่ต่ำกว่าคนละ 2,000 แน่นอนเลย
อ่ะ
หมดแล้วเหรอเด็กหมดแล้วเหรอ ไอ้ทิศมาเร็ว
เร็วเร็ว
ไอ้คนที่ถือปืนออกมา เดี๋ยวขอดูใบอนุญาตพกปืนด้วยนะ โอ้โหมันเดินเหมือนจะยิงใครเลยมาลูกมา สองคนนู้นมาด้วย มาเร็ว ขอบคุณน้องน้ำด้วยนะครับกับ เงินรางวัลที่จะมอบให้เด็กๆนะครับ เอางี้ดีกว่าสะดวกขึ้นบนเวทีไหม ไม่สะดวก
ไม่สะดวกด้วย
เดี๋ยว
ฮะ
อาจารย์นักดนตรีครับ อาจารย์นักดนตรีครับ ว่าดูดันมาท่องจริงเหรอเชื่อกูดิ หูตึงไปหมดแล้วอ่ะ จำเป็นไหมลูกที่ต้องถือปืนมาเนี่ย จำเป็นไหมลูกต้องถือปืนมาด้วย
จำเป็นเนาะจำเป็น
โอเคครับ ผมจะร้องเพลงนะครับเต้นให้ผมดูหน่อยได้ไหมครับ ไม่เอาไม่ได้ตังค์เว้ย ส่งยังแบด ได้ไหม ได้ไหมพอจะเต้นได้ไหม
ได้ไหม
ได้ไหม นึกก่อนลองเพลงขึ้นมาครับผม ได้ไหมได้ไหม เต้นได้ไหมลูกเต้นได้ไหมโอเค แอบไปกดไลค์ใน story เธอจะดูดีและฉันนี่เกิล อยากจะรู้เธอชอบคนแบบไหน พอจะคลองใจเธอได้ไหมเอาก็คนนี้เธอตรงใจไม่ว่าคนไหนไม่สู้เธอ ก็คนนี้อยากจองไว้ไม่อยากให้ใคร
เยอะฮะ
มาพบเจอ รวบรวมความกล้าทักเข้าไปคุยกันเป็นเลย แต่เธอตอบมาว่าเธอไม่ชอบคนทรงนี้ ทรงยัง bad sad ยัง boy เธอไม่คิดว่าชอบ bad boy ทรงยัง bad sad ยัง boy เธอไม่รักฉันก็คงต้องปล่อยก็ว่าเธอ ปล่อย โอ้โหเดี๋ยว เต้นกันซะโอ้โหเหงื่อแตกกันเลยทีเดียว
ตะตุ่มแตกเลยอะ มึงแจกเลย
ไม่น่าเชื่อเลยเด็ก เอาแล้วพิจิตร
พิจิตรนะ
เต้นกันซะโอ้โหอายเลยว่ากูอายเลยอาย
มีเท่าไหร่มาเดี๋ยวช่วย
มึงช่วยนับสิมันเท่าไหร่วะ
หายไปไหนนะคนนั้น
อยู่นั่นแหละ น้องสองคนที่นั่งอยู่มาด้วยลูก มา โอ้โหได้ตังค์เว้ยหัวใจเต้นเว้ยหัวใจเต้นเว้ย
ได้อีกคนเฮ้ยได้อีกแค่คนเดียวไม่ทันแล้วเนี่ย
อ่ะ ไหน
เดี๋ยวแบ่งกันไม่ครบแล้วได้อีกคนนึง
ได้แค่คนเดียว
อ่ะ
ได้แค่คนเดียวเหรอ มันมีทั้งหมด600 1 2 3 4 5 6นั่นร้องไห้แล้วมึงทำไงอ่ะ รอนานจัดเอาไปก่อน100เลยป่ะ โอ้ยรอนานอ่ะ
ขาดอีก200นะ
เอางี้นะ เมื่อกี้นะ มีคนเต้นนิดๆหน่อยๆไอตัวโตร้องตามด้วยเอาไป100ไออ้วน ไม่เต้นเลย
เอาไป 20 บาทพอไม่ร้องด้วย
เอาไป40 บาท ไอ้นี่ใช้ได้เอาไป100 อ่ะ
ไม่ร้องก็ไม่ร้อง
ไอ้ถือปืนถือปืนมาลูก ไอ้เหี้ยไม่พอเว้ยเฮ้ยอ่ะ ไอ้หนูเป็นพี่น้องกันป่ะ อ่ะไปแบ่งกันนะคนละ30
เวรกรรมแท้
อันนี้ของกู เออครบ
ๆค่ะ
ค่าเบียร์กูไง อ่ะช่วงนี้มาสนุกกันต่อกับทีมงานแล้วกันนะฮะขอบคุณน้องน้ำด้วยนะจ๊ะน่ารักมากๆครับมา